อันนี้นะครับเราอยู่กันที่ โอ ทู พัทนะครับ โอ ทู พัทปีนี้นะครับนะคันนะครับก็มาเหมือนเดิมนะครับนะตัวขายดีนะครับคอเกม New Model นะครับ สองพันยี่สิบสาม คัน Hardcore นะครับ Dark Knight นี่ก็หลอกบอกเลยว่ายอดขายยังดีอยู่นะครับ Black Raptor อันนี้เรียกได้ว่าถล่มทลายมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับกับเจ้า Black Raptor นะครับนะแล้วก็เป็นคัน Raptor นะครับโคตรสวยเลยตัวนี้ นี่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่แบรนด์คนไทยนะครับได้คันสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะสุดยอดจริง ออกเยอะมากนะครับ โอ้ยโอ้โหอันนี้ให้เลยใช่ไหม
ได้ได้
โอ้ไม่เอา
ใส่ใส่ใส่รีวิวเลยใส่รีวิวเลยเอออย่างงี้
ใส่รีวิวโอโอเคดูพี่เล่นกูแล้ว อันนี้นะครับก็จะเป็นรอกนะครับ Black Devil นะครับนะมาแล้วนะครับอันนี้แยกส่วนให้ดูภายในนะครับว่าข้างในเขานะครับไม่ธรรมดานะครับทั้งชิ้นส่วนนะครับตัวลูกปืนนะครับที่เป็นเกรดที่ดีนะครับตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นลูกปืนเกรดดีนะที่เขาแยกมาแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นรอกรุ่น Devil นะครับขายดีปกติเขาจะมากับ spool นี้นะ spool ลึก
ใช่ครับ
แต่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถ modify นะครับใส่ spool แต่งแบบนี้ได้เลยนะครับอะไหล่ภายในเนี่ยบอกเลยว่าพรีเมียมทุกชิ้นนะครับนะเห็นไหมเขาแยกให้ดูเลยนะครับนะเป็นโลหะซะส่วนใหญ่เลยแขนนี่เป็นคาร์บอนนะครับโคตรเท่
ถ้าซื้อไปถ้าอะไรตัวไหนขาดก็ดูในไดอะแกรมสั่งมาได้เลยครับ
นี่เป็นไงอะไหล่ตัวไหนนะครับขาดหายชำรุดนะครับแจ้งกับ โอ ทู ได้ที่นี่นะครับเขาไม่ทิ้งลูกค้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอกนะครับหรือคันเบ็ดนะคันเบ็ดเนี่ยไม่มีที่ไหนเขาทำนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับรับประกันแบบ lifetime นะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับสุดสายการผลิตนะครับหากเขาไม่ถามเลยไปดึงหักทำอะไรหักขอแค่บอกว่าเก็บอะไหล่ให้ครบนะครับมาเคลมได้เลยกับทาง โอ ทู นะเคลมกี่เปอร์เซ็นต์นะพี่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะใจปั้มมากๆนะครับอย่างสมมุติคันราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับหารสองไปเลยเก็บซากไว้รับคันใหม่ไปเลยเขาไม่ถามนะคุณจะไปยกถังน้ำหักไปตีปลาช่อนหักตีกิ่งไม้หักเขาไม่ถามเหตุผลเลย เคลมไปเลยตัวใหม่นะครับนะต้อง โอ ทู ที่เดียวนะครับนี่ก็จะเป็นคันอีกเยอะเลยวินเซลตัวขายดีนะครับ Y Stream นะครับปลายสาย jig ฮง jig head มีหมดแล้วก็นี่ครับสาย พี อี นะครับก็มีตัวนี้ขายดีมากเดวิลถักแปดนะครับผมเกือบลืมตัวเบ็ดเดวิลนะครับงานชะโดโคตรดีตัวนี้คมแข็งแล้วโคตรถูกนะครับกล่องละแค่เก้าสิบห้าบาทใช่ไหมพี่
กล่องละเก้าสิบห้าเท่านั้นครับ
ตั้งราคาผิดไหมเนี่ยกล่องสวยๆแบบนี้เก้าสิบห้าบาทแบงค์ร้อยยังมีทอนอ่ะคิดดูดิสุดยอดจริงนะครับนะแล้วเบอร์เนี่ยมีตั้งแต่เบอร์เล็กนะครับเล็กสุดจะเป็นสิบสองไล่มาถึงเบอร์สองใช่ไหมพี่
เอ่อล่าสุดจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ
เฮ้ยเบอร์หนึ่งแล้วโอ้โห อัปเดตยะใหม่นะครับ patch ใหม่มาแล้วเบอร์หนึ่งก็มาเป็นไง แหมรี
งานชโดเลย
รีวิวเลื่อนไหลเหมือนลืมสั่งของนะครับ <laughs> ต้องขอบคุณพี่โยชิมากครับวันนี้ครับผม
ขอบคุณที่มารีวิวครับ
ครับผมนี่ฝากหมวกด้วยนะสวยๆสามร้อยห้าสิบ The Fisher ก็มี
ของ The Fisher X กับ โอ ทู Plus นะครับ เร็วๆนี้กำลังซุ่มอยู่กำลังซุ่มอยู่นะ ไม่แน่ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีคลอดเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวรอติดตามทาง The Fisher แล้วกัน
ได้ขอบคุณพี่มากพี่มากขอบคุณครับ
ครับ
หนึ่งบูธนี้นะครับนะ Blackfish นะครับนะมาพร้อมกับกบชื่อดังใน TikTok นะครับกบตุ๊กตานะครับวันนี้นะครับมี วี หนึ่ง วี สอง นะครับที่ The Fisher มีแต่ วี สาม เปิดตัวที่นี่นะครับงาน TFE Thailand Fishing Expo ครั้งที่สิบนะครับมาแล้วสวัสดีครับพี่หมู
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างยอดขายดีไหม
ได้เรื่อยๆครับ
อ่าตัวนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ดีเด่นโอท็อปจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะครับนะงาน
นี่แรก
handmade งานคนไทยนะครับพี่เขานี่กระจายรายได้นะครับสู่เอาเรียกว่าอะไรสู่ชาวบ้านที่แท้จริงนะครับนะคืองานโอท็อปเนี่ยหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับนะพี่เขานะครับทำเพื่อเขาเรียกว่าอะไรเพื่อพื้นบ้านจริงๆอ่ะผมว่าโคตรชอบเลยนะครับนะวันนี้นะครับแบ็คฟิตมีอะไรบ้างให้พี่หมูพาดูหน่อย
อ่า Blackfish ของเราก็จะมีทั้ง buckbait slack bait ครับ แล้วก็มีพวกนี่เลยหนอนยางใบเคาะนี่ครับ
โอ้แพงไหมพี่ตัวอย่างเงี้ยกี่บาท
ร้อยสี่สิบบาทครับ
ร้อยสี่สิบบาทเองโอ้ถูกมากมี
ใช่ตัวนี้ร้อยยี่สิบ
มีอะไรนะเขาเรียกว่ามกเหรอพี่ใช่ไหมอะไรเนี่ย
ใช่ตัวนี้นี่ครับผม
อ่า
มาตรฐานเลย
มาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับโอท็อป
ตัวนี้จะเป็นโอท็อประดับประเทศครับ
อ่าที่แท้จริงเลยนะครับนะคือบางคนบอกโอท็อปโอท็อปนะครับวิธีดูง่ายๆก็คือดูตรงนี้เลขตัวนี้ใช่ไหมพี่
ครับ
อ่าเนี่ยพี่เขามาจากชุมชนจริงๆนะครับนะและงานดีนะครับลาชดงชโดเห็นไหมของดีเลยนะครับตัวนี้แล้วราคาเนี่ยพื้นบ้านบ้านๆมากนะครับถูกจริงๆนะ
นี่ปลาจิกครับ
นี่ปลาจิบก็มีนะครับนะ
อ่าดูดูผิว
ดู body นะครับนะการทำสีนะครับนะเห็นไหมงานล่าชโดนะครับเขาก็จะเขียนไซส์เลยนะหกสิบห้ารหัส F นะครับอันนี้น่าจะเป็นดำลึกใช่ไหมพี่
ใช่ครับนำเข้าจากญี่ปุ่น
อ่า โอ้ตัวนี้นำเข้า body
body ตัว body ตัว body
ตัว body นำเข้าจากญี่ปุ่นแต่สีนี่ผมดูแล้วน่าจะทำที่ไทย
ใช่ครับผม
อ่า วันนี้ขอบคุณพี่หมูมาก
สวัสดีครับฝากด้วยนะครับผม
ครับ อ่าครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เราก็มาอยู่กันนะครับที่บูธไพโอเนียนะครับไพโอเนียก็วันนี้ก็ยกมานะครับ สวัสดีครับพี่ <laughs> ยกกองทัพลอกมานะครับนะเพียบเลยนะครับ แล้วคันเบ็ดนะครับเพียบเหมือนกันนะครับนะ ปีนี้บอกเลยว่าไพโอเนียมาแรงนะครับนะทำเขาเรียกว่าผลตอบรับดีตั้งแต่ซีรีส์ที่เป็น Pioneer Empire นะครับนะแล้วก็ Pioneer Matrix นะครับขายดีมากนะครับ วันนี้มาเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นคัน อี วง Evo นะครับคันหน้าดินคันตีปลอมพร้อมเพียบนะครับ ต้องไพโอเนียครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูกันตรงอื่นต่อกันเร็ว บูธบูธนี้ไม่รีวิวนะพี่ไม่ได้จ่ายค่าโฆษณาไปแล้วพี่ <laughs> โดนเตะแน่เลย <laughs> เอาละครับอันนี้นะครับบูธโบนัสแท็กเคิลนะครับนะวันนี้นะครับอยู่กับเฮียวัดนะครับแล้วก็ไอ้น้องเรานะครับนะ
วันนี้เป็นวันแรกนะครับของทางบริษัทเราที่มาร่วมออกงานบูธ ที เอฟ อี นะครับ
อ่า ที เอฟอี
ลงไทย
ครั้งที่สิบนะครับนะ
ครั้งที่สิบนะ นวัตกรรมคันเบ็ดของเรามีหลากหลายประเภทเลยนะครับ
โอ้เยอะมากนี่
อ่านี่ครับจะเป็นคันอิเล็กต้าอิเล็กต้าตัวใหม่นะครับเป็นคัน jig นะครับอิเล็กต้าวีกอนะครับเป็นแบงค์
อ่า คันจิกอิเล็กกาอิเล็กต้านะครับวีกอตัวนี้นะครับขายดีมากจริงๆนะที่
แบงค์ เปอร์เอ็กคอร์
The Fisher ก็มีตัวนี้นะครับยังไงสวยมากตัวนี้ราคาเท่าไหร่เฮีย
ตัวนี้ราคาเบาๆครับอยู่ที่พันปลายๆพัน
พันไปไป
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับจะมีอยู่สองสเปคมี
อ่า
พี ศูนย์จุดแปดหนึ่ง แล้วก็ พี หนึ่งสองห้า นะครับตัวนี้ก็
โอ้
ของเราก็
ลายเอคอร์ด้วยดูดิ
ถูกขายออกไปหมดแล้ว
โคตรสวยเลยอ่ะ
ครับ
แล้วมีคันอะไรครับเฮียที่มาโชว์ในงานวันนี้นะครับ
ตัวนี้หนึ่งตัวนะครับที่ยังยังเป็นผู้นำคอนเซปต์ในเรื่องของด้ามไม้เบสบอลแต่ตัวนี้ของเราจะ
อ่า
ได้เป็นเทคโนโลยีที่เป็น ด้าม
monocoque body ด้วยใช่ไหม
อ่า เป็นท้ายนะครับ
ด้ามนะครับไปถึงตัว blank คันถูกไหมเฮีย
ครับที่ใช่ครับที่สำคัญตัวนี้ คันตกน้ำลอยน้ำนะครับ
อ่าเพราะว่าเขาเป็น
อ่า
monocoque นะครับข้างในนะครับมันก็จะทำหน้าที่นะครับลอยน้ำได้เวลาเราคันตกน้ำนะครับเราก็จะสามารถหาคันได้และที่สำคัญตัวนี้นะครับเป็นคันที่ขายดีนะครับเป็น
ครับ
Electa Nuvo Pro นะครับตัว Pro มาแล้วนะตัว Nuvo เนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จในตลาดมากนะครับมาวันนี้นะครับเขาพัฒนานะครับเป็น Nuvo Pro นะครับก็มีนะ คันสวยนะครับแล้วให้ไกด์ฟูจิมาแล้วรอบนี้ไม่กักสเปคเลยนะครับสุดยอดได้ฟูจิทรงเคนะครับนะ
อีกตัวนี้หนึ่งรุ่นที่ผมจะภูมิใจนำเสนอจะเป็น
อ่าอันนี้ก็จะเป็นคันตกหมึกที่ขายดีนะครับ
คันตกหมึก อ่าคันตกหมึกอิเล็กต้าฮอนเนอร์นะครับแล้วตัวนี้จะเป็นแบงค์ซูเปอร์เอ็กคอร์สนะครับ
ใช่ อืม
ตัวนี้จะได้ เป็นผู้นำเทรนอีกแล้วก็คือเป็น ด้ามจับนี้จะไม่ใช่ อี วี เอ นะครับ
มันคือหนังหนังอะไรอย่างเฮียเหมือนหนังมากเลย
เป็นหนังเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีด้ามหนัง
โอ้ยโคตรหรู
สังเกตนะ นักตกปลาหรือตกหมึกอ่าพอได้หมึกไปแล้ว
อ่า มือมันจะคาวอ่ะ
บางที มือจะเป็นกลิ่นคาวหมึก เราไปจับที่ด้าม
มันเหม็น
มันจะมีกลิ่นเหม็นครับ
ตอนผมไปตกหมึกอ่ะแล้วทิ้งไว้ข้างนอกใช่ป่ะตรงนี้มันเป็นยางเป็นโฟมโทษทีพอเราเอามือครับไปจับแล้วเราก็ขี้เกียจอะกลับมาจากตกหมึกแล้วมันเหนื่อยใช่ไหมผมก็แหมะไว้อยู่หน้าบ้านเรียบร้อยเช้ามาหนูซัดเรียบร้อย
นี่ครับ อ่าครับ ครับผม
แต่อันนี้เขาแก้ปัญหานะครับเข้าใจถึงนักตกหมึกนะครับเลยทำมาเป็นหนังนะครับแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นนะครับทำความสะอาดง่ายเอาผ้าเช็ดน้ำลูบปุ๊บเดียวออกเลยนะครับนะ
ครับผม
สุดยอดจริงๆครับเฮีย
อีกหลายรุ่นนะครับที่ทางบริษัทเรากำลังทยอยทำโปรเจกต์หรือ product ที่ นักตกปลาต้องการแล้ว
ครับผม
เราจะค่อยๆพยายามพัฒนาให้เหมาะกับตลาดและให้สอดคล้องกับตลาดณปัจจุบันที่เราทำตลาดอยู่ตอนนี้นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกหนึ่งรุ่นเดี๋ยวจะให้น้องไทยมาชมด้านในบูธเลย
อืม นะ อ่ะมา เก็บค่าโฆษณาเฮียเขาด้วยนะเยอะแล้วคนนี้นานเกิน
อีเล็กต้าเมเจอร์ตัวนี้ถือว่าเป็นกระแสที่ร้อนแรงที่สุดนะครับได้ดูจากการรีวิวสินค้า
ตัวนี้พูดได้เลยว่าลูกค้าจะตีกันตายหน้าร้านของไม่พอขายครับคุณผู้ชมเป็นเล่นไป
นี่ครับ น้องไทยนี่แอดมินทีมงานแทบจะโดนบีบคอในช่องแพลตฟอร์มแล้วนะครับ
คือลูกค้าเขา request มาว่าต้องเป็นเมเจอร์เท่านั้นเพราะว่าอันดับแรกนะครับเรื่องราคาที่มันถูกแล้วงานที่มันละเอียดนะครับด้ามก๊อกเคลือบมาแล้วจากโรงงานนะครับงานดีนะครับนะถูกใจนักตกปลาชาวไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาเขื่อนปลาบอตัวนี้จบเลยนะครับ
โคนของเราก็จะใส่เป็นเทคโนโลยี โคนที่เป็น blank โทเลมาให้เพื่อเป็น option
อ่าได้แบงค์ แบงค์โทเลด้วยคือคันหน้าดินนะครับแรกๆอ่ะคนเขาไม่ได้ค่อยแบบใส่ใจเรื่อง blank นะก็จะเอา blank แบบ ธรรมดามาใช้ blank ที่มันไม่ใช่
อ่าครับ
blank แบบ top top นะครับเทคโนโลยีแปลกๆนะครับ
ครับ
อิเล็กต้านะครับเฮียวัดแหวกแนวเลยแหวกฟืบ
จัดหมดครับ
จัดโทเลมาเลย
อะไรที่เป็น
เออ
ทฤษฎีหลักๆที่คนอื่นทำเราไม่ทำครับเราแหวกทฤษฎีหมดครับ
เฮียชอบแหวกนะครับ
นี่ครับหนึ่ง
แหวกแนวแหวกแนว
อีกหนึ่งข้อโดดเด่นเลยนะครับที่สินค้าเรายังยังต่อยอดกับนักตกปลาได้เป็นอย่างดีก็จะเป็นในเรื่องของการ วางเฟรมที่เป็นไกด์สามขา
อืม
ใหญ่เป็นพิเศษนะครับแล้ววงในหนา สเปคหนาเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม ขาเฟรมของไกด์จะเป็นสแตนเลสนะครับซึ่งสามารถเล่นน้ำกร่อยหรือน้ำเค็มได้ ต้องบอกก่อนนะครับว่าเล่นได้ในระยะหนึ่ง
อ่าแต่ก็ต้องเช็ดทำความสะอาดด้วยเหมือนกันนะ
อ่าปอดสนิม ทำความสะอาดนิดนึงครับ
พวกนี้มันก็อย่างที่เราบอกครับโลหะนะครับกับความเค็มต่อให้เป็นเลสไหนมันก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วนะครับแต่มันก็ทนนะครับตัวนี้จะทนกว่านะ
ครับ อ่าไหนไหนไหนแล้วค่าสปอนเซอร์น้องน้องเอ่ยมาสองถึงสามรอบแล้วเดี๋ยวจัดให้เลย
โอ้ขอบคุณครับเฮีย
ร้านเดอะฟิชเชอร์มี ทุกรุ่นที่ทางบริษัทเรานำเข้าครับ
อ่า ครับผม
ตัวแทนหลักตัวแทนรายใหญ่ครับอยู่ที่ร้าน The Fisher นะครับในจังหวัดสมุทรปราการครับ
ครับผมขอบคุณครับเฮียวันนี้กับบูธอิเล็กต้าครับผม
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
โอ้ดูบูธเขาใหญ่มากอ่ะ ไปนะเฮียขอบคุณครับ
ครับผม ตามไป
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it?
โอ้ยนี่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 มีอะไรให้ดูอันนี้นะครับนะร้านนสอนนะครับซุปเปอร์จิกแล้วก็ชิคารี่นะครับนะ featuring กันสวัสดีครับ
ครับพี่ไทย
นี่มาแล้วนี่ซุปเปอร์จิกนะครับเหยื่อใหม่ไฟแรงนะครับของวัยรุ่นนี่ดูมาแล้ว
อันนี้เป็นสีพิเศษเฉพาะในงานครับพี่ไทย
ผลิตกี่ตัวเนี่ยครับ
ก็มีร้อยตัวครับ ก็คือนำหัวฉลากครับ จะซื้อที่ไหนก็ได้ ซื้อที่ร้าน The Fisher มาก็ได้ครับ
อ่า
ใช่แล้ว แล้วก็เอาหัวฉลากสิบอันมาเล่นตู้ไข่
สิบอัน อ่าจับไข่ฟรี
ครับ ใช่แล้วก็มีรอกจิมโนสตาดิกปีใหม่ครับ สองพันยี่สิบสาม เลยสองตัว เมื่อเช้าออกไปหนึ่งตัวแล้ว
มี โอ้ไปแล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มีรอกตกหมึกของ
เซโดน่า
อ่าหน้าของแจ็คเวย์
อ่า
ใช่ครับ
สุดยอดเลยนะครับนะโปรโมชั่นนี้นะครับมีถึงวันที่เท่าไหร่ครับผม
สี่อ่าสองถึงห้าธันวาครับ หรือว่าเก็บไว้เก็บไว้ปีหน้าหรือว่าปีต่อไปเราก็มีเล่นกันทุกปีครับ
สองถึงห้าธันวา อ่าถ้าเพื่อนซื้อเหยื่อจิกไปนะครับขอฉลากไว้เลยแล้วเรามาลุ้นรางวัลกันนะครับนะมีรางวัลทุกใบใช่ไหม
ใช่ครับ
มีรางวัลทุกใบด้วยนะครับนะขอบคุณมากครับผม
ครับ ขอบคุณครับพี่
ครับไปเดี๋ยวเราไปดูกับร้านน้าสอนต่อนะครับนี่นี่ก็จะเป็นพวกเหยื่อนะครับโยชิกาลี่ก็มีซุปเปอร์จิกก็มีนะครับหลากหลายแบรนด์นะครับนะสวัสดีครับน้าสอนขออนุญาตนะพี่นะขออนุญาตนี่ครับ ขออนุญาตเจ้าของร้านแล้วถือวิสาสะเข้ามาเลยมีหลายหลากหลายแบรนด์จริงๆนะครับครบเรื่องตกหมึกต้องร้านน้าสอนนะครับนะหรืองานเป็นแบบ jigging นะครับต้องน้าสอนเลยมีหลากหลายแบรนด์จริงๆโยนี่ เยอะดูดิตัวละร้อยยี่สิบห้างานดีมาก นะ แล้วก็ตัวนี้ไอกะนะครับผมก็ใช้อยู่สีดีมากราคาไม่แพงตัวเท่าไหร่ อันนี้ตัวละหกสิบบาทนะครับนี่น่าใช้จริงๆฝั่งนี้ก็จะเป็นซุ้มนะครับห้องของลุงโอนะครับเราไปดูกันห้องนี้มีอะไรบ้าง อ่าเข้ามาแล้วนะครับในห้องของ แอล ที จี นะครับหรือว่าลุงโอแท็กเกิลนะครับนะภายในงานก็จะมีทั้งสินค้าลดราคามากมาย แล้วก็ของหายากนี่ครับลาพาร่านะครับลาพาร่าตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็มีราคาแค่ สามพันห้าร้อย บาท ราคานี้ราคาในงานนะครับจากปกติ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตัว limited นะครับตัวหายากๆแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะเห็นไหม สุดยอดจริงลาพาร่าก็มีของหายากๆก็ต้องที่นี่นะครับหมวกฟางนะครับหมวกฟางที่นี่ก็ลดราคาจาก สามร้อยห้าสิบ เหลือ สามร้อย บาทนะครับผมกล่องนะครับมีหมดเลยนะครับเวอร์ซัสก็มีนะ อันนี้ก็จะเป็นกองนะครับของลาพาร่านะครับลดราคาอยู่นะจัดโปรโมชั่นเนี่ยดูสิถูกมากลาพาร่าเริ่มต้นเพียงพิเศษนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทลดจาก สามร้อยห้าสิบนะเป็นไงและเป็นทรงที่ใช้กันอยู่นะครับเนี่ยตีชโดนะครับไซส์แบบนี้เลยนะนี่นกแก้ว สองร้อยเก้าสิบอุ้ยถูกมาก โอ้ราคาในงานเท่านั้นนะครับราคานี้นะ หลากหลายจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นพวกรอกนะครับรอกหลากหลายรุ่นนะครับมาลดราคาอีกเช่นเดียวกันนะครับป้ายเซลล์ตัวโตๆเลยนะครับนะราคาก็ตามป้ายนี้เลยนะครับรอกวีว่าก็เริ่มต้นแค่สองร้อยเองถูกมาก เห็นไหม อ่าอย่าลืมเข้ามาจัดนะครับที่บูธลุงโอครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูบูธอื่นกันต่อครับ มานะครับกับที่หนึ่งนะครับงานชิงหลิวนะครับมีอะไรบ้างพี่สวัสดีพี่
สวัสดีครับ
มีอะไรบ้างที่บูธนี้นะครับแนะนำน้องหน่อย
เอางี้งั้นเชิญด้านใน
อ่ะไปไปกับพี่เขา
เราประเดิมด้วยของที่เป็นสิ่งที่เรา นำเสนอแบบจริงจังเลยนะครับ
อ่า ขออนุญาตนะครับ
นี่คือคัน แบบที่
อันนี้เขาเรียกคันอะไรพี่
เอส ที Backhoe เพราะอะไรถึงเรียกว่า เอส ที Backhoe
อืม
ลองดูดีๆ อ่ะ ผมให้พี่ดู
โอ้เบา
นี่มันคืองานที่
ละลายมัน
งานถัก X-Cross
เขาเรียกว่างานศิลปะพี่
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วดูปลายดิ
ปกติ ใช่
เฮ้ย ใส่ใจแม้กระทั่งปลายคันไอ้จุกคันเนี่ย
ดูมีรายละเอียด ดูดีนะว่ามี detail รายละเอียดของงานทุกอย่าง
เออห้าจุดสี่ เมตรนะครับ ยอดว่ะพี่คันนึงประมาณเท่าไหร่ครับพี่ตัวนี้
ตัวนี้นะครับ อยู่เขาจะมีตั้งแต่ weight หนึ่งจุดห้า จนถึง weight ห้าจุดห้าเอช
ครับผม
ดังนั้นเนี่ยทุกระยะทุก weight เนี่ยมันจะมีความใส่ใจของเรื่องงาน
อืม
ถ้าเป็น weight อ่อนจะเหมาะสำหรับเกมปลานิล
ครับผม
weight หนักเล่นสวายได้ด้วย
สวายก็ได้
สวายก็ได้ครับ
คันหลิวสวายได้นะครับตัวนี้สุดยอดเลย
เนื้อ blank นะครับ จะดูดีๆ ตัวนี้เป็นโทเลด้วย
เป็นโทเลด้วยนะครับนะ แบงค์โทเลนี่ก็มั่นใจได้เรื่องคุณภาพนะครับแล้วน้ำหนักก็เบานะครับเบามาก
เบา เบาหวิวเลยครับ
อันนี้ระยะ ห้าจุดสี่ แต่เบาขนาดเนี้ยจริงเหรอเออ
ใช่ คือต้องจับด้วยตัวเองจะแบบ เฮ้ย นี่มันห้าสุจีจริง ๆ หรือเปล่า อันนี้ลองจับแบบรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็ high-end เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็น high-end จากทางจีน
อืมอันนี้ให้
เห็นไหมจะรู้สึกถึงความเบา
อันนี้เบากว่า นะขนาดตัวนี้แพงกว่าด้วย
แพงกว่าครับ
สามพันสอง ตัวนี้ สองพันสอง เฮ้ยสุดยอดเลยพี่กับคันชิงหลิวอ่ะ
ใช่ครับ ชิงเหลียวนี่คือ
คืนที่
ตอนนี้ เอส ที เนี่ย บอกได้เลยว่า ครบทุกอย่างจริงไม่ว่าจะเป็น accessory
กระติกหลิวก็มีนะครับ
คือทุกๆอย่างเนี่ย
ดัลลุมะนะครับนี่แบรนด์ดัง สายย้ายบ้านนะครับ
เขาเรียกว่ามาจัดเต็มดูสีสันเรามีทั้งสีสันลวดลายของ
อันนี้บัลลังก์เฮ้ยบัลลังก์สีนี้
ใครเป็นสายแฟ สายแฟชั่น
บัลลังก์สีนี้มีจริงๆโอ้
สายแฟชั่น สายแฟชั่นก็ต้องมา
ผมพูดพูดตรงๆเลยว่าผมดูบัลลังก์มาเยอะนะครับแต่มันก็จะเป็นสีแบบสีเหล็กใช่ไหม
อ่าสีพื้นพื้น
สีอย่างเงี้ยอ่ะสีธรรมดาพื้นๆเนี่ยเห็นกันทั่วไปแต่นี่สีแบบโอ้โหครั้งแรกนะครับครั้งแรกในประเทศเลยที่ก็ว่าได้ว่าบัลลังก์สีนี้นะครับสีฉูดฉาดน่าดู
เขาเรียกว่างานแฟชั่นเลยอ่ะ
โอ้นี่แหละครับสายคนย้ายบ้านนะครับนะชิงหลิว
ดูอุปกรณ์นะเป็น C Clamp
โอ้ซีแคมแต่ขอดูหน่อย นี่ซีแคมนะครับเขาเรียกว่าอ c เซสซอรี่เสริมนะครับนะเห็นปะเยอะมากนะครับแต่ละอย่างนะครับทำหน้าที่กันคนละแบบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าใส่สวิงวางคันแล้วก็อะไรนะพี่ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นใส่ ถาดเหยื่อแล้วก็เรา
ถาดเหยื่อกระลำนะครับ
ตัวนี้ร่มด้วยอยู่ในตัวเดียวกันเลย
อืม โอ้สุดยอดเลยว่ะพี่ ในการจับเดี๋ยวเสียตังค์เยอะ
หัวหน้าแบรนด์แปลงร่างให้หน่อยครับ
เอานี่ test เลย พี่หนักเท่าไหร่ ร้อยครับ ร้อยโล ไงขย่มขนาดนี้ แข็งแรงทนทานนะครับคุณภาพดีน้ำหนักเบาน้ำหนักไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้หนักเลยนะเนี่ย
วิว
เบามากเนี่ยยกสบายๆเลยนะครับนะสุดยอดจริงๆนะครับคิดถึงชิงหลิวนะครับนึกถึง เอส ที Fishing Tackle นะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่มาก
ครับ
ขอบคุณครับ
ครบจบที่ เอส ที